ณแหล่งนี้ที่พักจิต ณแหล่งนี้ที่พักใจ เฮ้ เกือบจะได้ร้องเพลงลูกทุ่งกันแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันเนี่ยก็จะนำวัฒนธรรมจีนค่ะ ที่เป็นตัวเลขของคนจีนนะคะ ทั้งที่เป็นมงคลและไม่เป็นมงคล มาให้ทุกคนเนี่ยได้รับทราบหรือว่ารับรู้นะคะ เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ ที่ดิฉันได้นำมานำเสนอให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ แต่ว่าก็จะมีบางส่วนนะคะของตัวเลขของไทยเนี่ยนำมาเปรียบเทียบกับตัวเลขของจีนนั่นเองค่ะ
ตัวเลขสำหรับชาวจีนนะคะ มีความเชื่อว่าตัวเลขบางตัวเลขเป็นตัวเลขแห่งความโชคดี เป็นตัวเลขมงคล แต่ในทางกลับกันก็จะมีตัวเลขแห่งความโชคร้าย หรือที่เรียกว่าตัวเลขอวมงคลค่ะ ภาษาจีนนะคะ ตัวเลขเนี่ยจะมีคำออกเสียงที่คล้ายคลึงเป็นคำพ้องเสียง ให้ความหมายทั้งเชิงบวกและเชิงลบค่ะ
ตัวเลขแรกนะคะ เลข 8 ค่ะ เลข 8 ปา พ้องเสียงกับคำว่า ฟา ฟาที่แปลว่ารวยค่ะ เมื่อรวมฟาฉาย ก็จะแปลว่าร่ำรวยเงินทองนั่นเองค่ะ จึงเป็นตัวเลขที่นิยมใช้นะคะ ในงานสำคัญต่างๆ มากมาย รวมไปถึงเป็นตัวเลขที่คนจีนจะนิยมใช้เป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ ตัวเลขต่อมานะคะก็คือเลข 6 ค่ะ ลิ่ว ลิ่วนะคะมาจากคำว่าชุนที่แปลว่าราบรื่นค่ะ มักจะใช้นะคะในการค้าขายค่ะ เพราะเชื่อว่ากิจการจะราบรื่นและมีโชคลาภนั่นเองค่ะ เช่น ลิ่วลิ่วต้าชุน ทุกสิ่งจะราบรื่นนั่นเองค่ะ ตัวเลขต่อมานะคะก็คือเลข 9 ค่ะ จะมีคำเสียงคล้ายกับคำว่าจิ๋วที่แปลว่าอายุ หรือความยาวนานค่ะนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ของความยืนยาว ยาวนาน เหมาะกับเป็นตัวเลขที่เป็นมงคลสำหรับคนจีนมากๆเลยค่ะ 2 หรือว่าเออนะคะ เชื่อเรื่องของคู่ครองหรือว่าสองสิ่งมารวมกันค่ะ ถือว่าเป็นโชคดี แล้วก็มักจะใช้ตัวเลข2เนี่ยค่ะ ในงานแต่งงานนั่นเองค่ะ 3 ซานคำที่มีเสียงคล้ายคำว่าเชิงนะคะ ที่แปลว่าเกิด ถือว่าเป็นเรื่องมงคลค่ะ เพราะคำว่าเกิดเนี่ยมันอาจจะแบบเกิดขึ้นกับสิ่งดีๆ หรือว่าโชคดีนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวเลขจีนที่เป็นอวมงคลกันบ้างค่ะ ตัวเลขที่เป็นอวมงคลนะคะ เลข 4 ค่ะ จะไปพ้องเสียงกับคำว่าสื่อที่แปลว่าความตายค่ะ ในงานมงคลของจีนต่างๆนะคะ จะหลีกเลี่ยงตัวเลขนี้เป็นอย่างมากเลยค่ะ ต่อมานะคะก็คือเลข 7 ค่ะ มาจากคำว่าชี่ ที่แปลว่าโกรธโมโห คนจีนจึงไม่นิยมนะคะ ใช้ตัวเลข 7 ค่ะ แล้วก็จะมีความเชื่อสำหรับคนจีนนะคะว่าเดือน 7 เป็นเดือนแห่งการปล่อยผีจากนรกมาโลกมนุษย์ค่ะ ถือว่าเป็นเลขที่ไม่เป็นมงคลเป็นอย่างมากเลย เรามาดูตัวเลขมงคลของคนไทยกันบ้างค่ะ ตัวแรกนะคะคำว่า9ค่ะ เสียงพ้องกับคำว่าก้าวหน้า เจริญก้าวหน้า คนส่วนใหญ่เนี่ยจึงจะนำเลข9เนี่ยมาใช้เป็นตัวเลขมงคลนั่นเองค่ะ เช่น เลขที่บ้าน เบอร์โทรศัพท์ หรือวันเริ่มกิจการต่างๆค่ะ
เลขมงคลตัวต่อมานะคะก็คือเลข 8 นั่นเองค่ะ ซึ่งคนไทยนะคะก็มีความเชื่อมาจากคนจีนเหมือนกันค่ะ ว่าเลข 8 เป็นตัวเลขแห่งความร่ำรวย มั่งคั่ง สมบูรณ์ไปด้วยเงินทองค่ะ จึงเป็นที่มานะคะที่เป็นตัวเลขอันดับหนึ่งของคนไทยเลยค่ะ
ส่วนตัวเลขของคนไทยนะคะที่เชื่อว่าเป็นตัวเลขอวมงคลเนี่ยก็คือเลข 7 ค่ะ ทางโหราศาสตร์ของไทยเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นตัวเลขแห่งความทุกข์ ไม่ว่าจะเรื่องใดหรือว่าสิ่งใดเลข 7 เนี่ยก็คือความทุกข์ค่ะ
เลข7กับอิทธิพลของชีวิตนะคะ เลข7นี้เขาเป็นตัวแทนดาวเสาร์ค่ะ มีแต่คนหลีกเลี่ยงเลขเนี้ย เพราะว่าให้ผลทางด้านความทุกข์เศร้าหม่นหมอง งานมงคลแล้วงานรื่นเริงต่างๆเนี่ยก็เลยเลี่ยงวันเสาร์นะคะ หรือเลี่ยงบางคนเลี่ยงไปถึงวันที่7นะ7ค่ำอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็จะเลี่ยง ถึงขนาดมีคำโบราณพูดกันว่า ห้ามขึ้นบ้านวันเสาร์เผาผีวันศุกร์นะ เพราะว่าเลข7เนี่ยจัดเป็นดาวบาปประเคราะห์ธาตุไฟก็ให้ผลทางเรื่องทุกโศกโรคภัยอะไรแบบนี้เป็นต้น
ตัวเลขต่อมานะคะคือเลข 6 ค่ะ เนื่องจากเป็นคำที่มีความหมายว่า 6 ตกหล่น ทำอะไรก็ล้มเหลว จึงเป็นตัวเลขสำหรับคนไทยที่เป็นตัวเลขอวมงคลค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน หลังจากดูคลิปนี้จบแล้ว หวังว่าจะเป็นสาระดีๆให้ทุกคนได้นะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ